ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YSM Thailand นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรดีนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับกล่องนะครับ อย่างตัวนี้เป็นกล่องของหัวฉีดนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกล่องรถคาบูนะครับ เพราะว่าหัวฉีดมันมันมีอะไรที่มากกว่าคาบูนะครับ ก็มาพูดเกี่ยวกับกล่องคาบูก่อนนะครับ ก็คือมีเพื่อนๆนะครับ สอบถามนะครับก็เกี่ยวกับรถกล่องรถคาบูนะครับ ก็คือรถไม่ว่าจะเป็นกล่องกล่องโซนิกกล่องเว็บอาร์อันไหนวิ่งดีกว่ากัน อย่างถ้าสองจังหวะก็ถ้าแบบกล่องดีๆ ก็เป็น อี เจ็ด นะครับ อี เจ็ด ที่เขาแบบนิยมกันนะครับ กล่องแดดกล่อง N กล่องอะไรต่างๆนะครับ กล่องมีโอนะครับ บางคนก็ใช้มีโอ บางคนก็ใช้โซนิกบางคนก็ใช้เว็บ R บางคนก็ใช้เว็บ S นะครับ ตัวไหนวิ่งดีกว่ากันนะครับ ตัวไหนวิ่งดีกว่ากัน บางคนก็ไปใช้ เอ พี ไอ กล่องแต่งต่างๆนะครับ มันใช้ดีไหม บางคนก็ใช้วิ่งไม่ดี บางคนก็วิ่งดี สรุปยังไงนะครับ ก็คือนะครับผมจะมาทำความเข้าใจให้กับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็คือกล่อง มันมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาแบบหลักๆเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เอาไว้นะครับก็คือคำสั่งนะครับก็คือสั่งจุดระเบิดนะครับ สั่งใจไฟจุดระเบิดให้กับคอยนะครับ ซึ่ง แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ แรงไม่แรงนะครับ ก็คือมันอยู่ที่กราฟกราฟไฟนะครับ ก็คือองศาการจุดนะครับ กล่องนะครับ กล่องพวกนี้นะครับ กล่องรถขับรถคาบูนะครับ กล่องตัวใหม่ๆนะครับ รถใหม่ๆ มันจะมีกราฟของมันนะครับ ไฟอ่อน มันจะมีกราฟอย่างอย่างตัวนี้มันเป็นของ เอ พี ไอ นะครับ แต่เป็นกราฟ เดี๋ยวผมเปิดกราฟกราฟตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าก่อนครับ เห็นนะครับ นี้นี่มันเป็นองศานะครับ องศา อย่างตัวนี้นะครับ มันเป็นของกล่อง เอ พี ไอ นะครับ นี่ครับเป็น สามสิบ องศานะครับ มาที่รอบประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน กว่านะครับ มาที่แปด แปดพัน ถึง เก้าพัน นะครับ เห็นนะครับ องศามันจะลดเลยนะครับ นะครับ องศามันจะเปลี่ยนนะครับ รอบต้น กับท้าย องศาการจุด จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันไม่เหมือนกอง ยุคแรกๆนะครับ อย่างกอง บางตัวพวก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พวก อาร์ ซี นะครับ ก็คือรถสมัยเก่านะครับ มันจะก็คือมันจะมีกราฟ จุดมันจะมีกราฟกราฟเดียวนะครับ มันจะไม่มีรอบอะไรต่างๆเลย ก็คือมันมีหน้าที่ไว้ เมื่อนะครับ ก็คือมันจะจ่ายไฟอย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้สนว่า รอบประมาณไหน มันจุดกี่องศานะครับ อย่างกล่องใหม่ๆนะครับ กล่องไม่ว่าเว็บร้อย ร้อยยี่สิบห้าอะไรต่างๆนะครับ ก็คือโซนิก อะไรต่างๆ มีโอ มันจะมีองศาของมันอยู่นะครับ มันจะเปลี่ยนนะครับ ที่ว่าแรงไม่แรงนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับ มันสำคัญนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะสับเปลี่ยนนะครับ แล้วแบบกราฟ แบบไหนนะครับ กล่องแบบไหนที่มันแรงนะครับ ก็คือมันก็มาที่นะครับ มันก็ย้อนกลับมาที่เครื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ที่เราสร้างมันเป็นแบบไหน แล้วก็เราต้องการให้มันเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ มันก็อยู่ที่กราฟนะครับ กราฟ ก็คือถ้า บางคนเขาก็ชอบโซนิก บางคนก็ชอบกล่องเดิมนะครับ มันอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ บางคนเขาไล่แบบไหนนะครับ บางคนเขาไล่ แบบนั้น คนนี้ก็ไล่แบบนี้นะครับ ก็คือเรา ถ้าเป็นกล่องเดิมนะครับ ไม่ว่า เราไปใช้กล่องโซนิกไปใส่เว็บร้อย ไปใส่ร้อยยี่สิบห้ากล่องมิโอไปใส่ร้อยยี่สิบห้าก็คือ เราไปใส่เราทำเครื่องยนต์ไปหากล่องนะครับ ทำเครื่องยนต์ให้มันไปหากล่องนะครับ ที่เขาทำกันนะครับ บางคนเขาถนัด กล่องโซนิกเพราะเขาทำเครื่องยนต์ไปหากล่องโซนิกนะครับ เขาชอบแบบนั้นนะครับ บางคนก็ชอบกล่องร้อยยี่สิบห้าเดิมๆกับรถร้อยยี่สิบห้าเขาก็ ชอบนิสัยแบบนั้น เขาก็ทำเครื่องยนต์ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างส่วนตัวผมผมก็ ชอบกล่องที่มันปรับจูนได้นะครับ กล่องแต่งครับ ถ้ากล่องเดิมก็เราก็ทำผมก็ทำเครื่องยนต์ไปหากล่องเหมือนกันนะครับ แต่ถ้า กล่องที่สามารถจูนได้ ผมจะ จูนกล่องไปหาเครื่องยนต์นะครับ อย่างเช่นเครื่องยนต์เราสมบูรณ์แล้วนะครับ เราต้องการให้มันดีกว่าเดิมแบบไหนนะครับ เราต้องการ ต้นให้มันดีท้ายให้มันเดินนะครับ แล้วก็ปรับจูนนะครับ อ่าส่วนตัวผมผมจะชอบแบบนี้นะครับ มันก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ ก็คือที่เขาทำกันนะครับ ระดับมืออาชีพนะครับ เขาจะทำเครื่องยนต์ไปหากล่องนะครับ ถ้าคนที่เป็นก็คนที่ไม่มีความรู้ด้านนี้หรือมือใหม่นะเขาอาจจะตามก็คือตามเขาทำกันนะครับ อย่างเช่นเขานิยมอะไรเห็นเขาใส่กล่องโซนิกก็ไปใส่กล่องโซนิกด้วย บางคนก็จากที่กล่องเดิมมันวิ่งดีไปใส่กล่องโซนิก บางคันวิ่งแย่กว่าเดิม ถามว่ากล่องโซนิกมันไม่ดีหรือ มันดีกล่องเดิมมันดีกว่าหรือยังไงคำตอบก็ไม่นะ มันก็อยู่ที่ว่าเราเครื่องยนต์ของเรา มันเป็นแบบไหน เราทำให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ก็มันอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับนิสัยของเครื่องยนต์ ที่เขาทำกล่องแบบนั้นแบบนี้นะครับ ส่วนมากเขาใช้กล้องนั้นกล้องนี้นะครับ เขาทำเครื่องยนต์ไปหากล่องนะครับ เพราะว่ามันปรับจูนไม่ได้ ถ้าปรับจูนได้แล้วก็นะครับ ก็ทำไฟองศาไฟ ก็คือทำกล่องไปหาเครื่องยนต์นะครับ เราต้องการแบบไหนก็คือก็คือเอากล่องไปปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ทำความเข้าใจให้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดครับ เปิดกราฟให้ดูกราฟเดิมของกล่อง เอ พี ไอ เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นกราฟของ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเขาจูนนิสัยของ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นมันจะไฟจะแก่หน่อยนะครับ แล้วก็ท้ายมันจะลดไฟลดไฟลดไฟนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่กราฟเดิมๆนะครับ ติดรถนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นกราฟของ เอ พี ไอ นะครับ เป็นกราฟเดิมของกล่อง เอ พี ไอ นะครับ อย่างเมื่อกี้เป็นของ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ อย่างมิโอนะครับ เห็นไหมครับมิโอนิสัยของมันที่เขาทำนะครับนะครับ รอบประมาณ สองพัน กว่านะครับ ไฟจะเริ่มแก่นะครับ แก่เลยนะครับ แก่มาถึงนี่ครับ สามสิบ กว่านะครับ แก่ก็ท้ายมันจะโหลดแบบนี้นะครับ แต่มันไม่โหลดมาก มันจะโหลดประมาณนี้นะครับ มาลงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เห็นนะครับ มันจะเป็นนิสัยของมิโอนะครับนี่ครับ เอาแบบเข้าใจ นี่ ซี อาร์ เอฟ นะครับ อ่าไม่ใช่ เอช อาร์ ซี นะครับ เอช อาร์ ซี นะครับ on ก็ค่อยแก่ on ก็ไฟนะครับ เห็นนะครับ นี่แหละที่รถวิ่งหรือไม่วิ่งนะครับ <laughs> กราฟของมันนะครับ อย่าง ซี บี อาร์ เห็นนะครับปุ๊บค่อยๆแก่ แก่รถแก่ เนี่ยนิสัยของไฟ ของกล่องแต่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ได้อ้างอิงจากกล่องเดิมนะครับ ตัวนี้มันเป็นของของของเดิมของ เอ พี ไอ นะครับ ถ้าก็คือเราก็นะครับ ถ้าเราจะมาเล่นพวกนี้แบบละเอียดก็ต้องมี เพื่อนๆก็ต้องมี timing light นะครับ timing ตัวตัวดูองศาการจุดนะครับ แต่ต้องหาตัวดีๆหน่อยนะครับ ที่สามารถดูรอบท้ายด้วยนะครับ เพราะว่าบางตัวมันดูไม่ได้นะครับ มันดูได้แค่รอบประมาณ ไม่เกิน ห้าพัน รอบนะครับ มันก็ดูไม่ได้แล้วนะครับ มันจะตัดนะครับ ก็คือเราสามารถดูว่ากล่องเดิมประมาณไหนนะครับ องศามันเป็นแบบไหนแบบไหน เราก็ถ้าเราเข้าใจกล่องที่เราจะใช้ เราก็ทำเครื่องยนต์ ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้ากล่องแต่งเราก็หา ไฟให้มันเหมาะกับเครื่องยนต์ของเรานะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆเข้าใจ นะครับ เข้าใจ ระบบของกล่องมันเป็นแบบไหน เพื่อนๆก็จะเข้าใจเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะทำเครื่องยนต์แบบไหน จะใช้กล่องแบบไหนนะครับ นิสัยมันเป็นแบบไหนนะครับ ยังไง เราก็ทำงานจบ และก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ เห็นว่าเขาใส่ดีนะครับ บางทีอาจจะฟุก อาจจะดีจริงก็ได้ บางทีมันก็ใส่แย่กว่าเดิมนะครับ บางคัน ถึงกับรถพังเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่เข้าใจ นะครับ เขาไม่เข้าใจว่ามันมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรนะครับ องศามันเป็นแบบไหน ก็คือเราไม่เข้าใจนะครับ เราไม่เข้าใจก็คือปัจจัยสิ่งที่เราต้องการจากกล่องมันคืออะไรนะครับ ก็คือผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับว่ากล่องตัวนี้มันเป็นแบบไหนนะครับ เราก็ ทำเครื่องยนต์ของเราให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือเราต้องวางเครื่องยนต์นะครับ อย่างบางคนนะครับ อาจจะไล่ ไล่ไล่ก็คือไล่กล่องก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการแบบมีกล่องหลายตัวนะครับ เราดูนิสัยของรถของเราว่ามันต้องการแบบไหน มันนิสัยมันเป็นแบบนี้นะ มันต้องการแบบนี้นะ เราก็ไปหากล่อง ที่มันนิสัยมันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือมันเติมเต็มให้กับรถของเราก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่า แบบ เห็นอะไรดีก็ใส่ เห็นเขาใช้ตัวนั้นก็ใส่ แบบนั้นนะ <laughs> บอกเลยนะครับ เปลืองงบ เปลืองงบนะครับ แบบ เราไม่รู้ว่า เราต้องการอะไรจากสิ่งที่เราใส่นะครับ เราไม่ได้ศึกษาก่อน มันก็อาจจะแบบเสียตังค์อย่างเดียวนะครับ ซื้อใส่ซื้อใส่บางทีมันอาจจะแย่กว่าเดิมนะครับ เพราะเราไม่เข้าใจปัจจัยหลักของมันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ